สวัสดีค่ะ จิ้งโกร่งอายุ 14 วันแล้วค่ะ หลักๆตอนนี้จะลงด้วยใบหม่อน แล้วก็ใบกล้วย แล้วก็หัวอาหาร 3 อย่างนี้นะคะ วนเวียนกัน เนี่ย อายุ 14 วัน เท่ากับจิ้งหรีดอายุ 4 วันเพื่อนๆ จิ้งโกร่งอายุเลี้ยงอยู่ที่ 60-65 วันโดยประมาณนะคะ ถ้าอากาศเย็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะยาวเผลอๆโน่นเลยเกือบ 3 เดือนก็มี แต่ว่าข้อดีเขาจะมีมากกว่าข้อเสียนะ ข้อเสียมีเรื่องเดียวก็คือขาจะหลุดแล้วก็ทยอยตายช่วงที่เป็นกั๊กนะคะ ช่วงนั้นให้เราเฝ้าระวัง ส่วนอื่นๆ การกินการอยู่ไม่ค่อยอะไรมากค่ะ กินก็กินน้อยนะ หัวอาหารเนี่ยไม่เปลืองเลย แล้วก็ราคาขายดีด้วย ฉะนั้นผลตอบแทนในการลงทุนจะสูงกว่าแมลงอื่นๆค่ะ ทีนี้วิธีที่จะแก้ขาหลุดช่วงนี้นะนี่ก็จะดูในเรื่องของอากาศค่ะ ให้ถ่ายเทดีๆ แล้วก็เน้นไปที่การทำความสะอาดภายในบ่อ เนื่องจากเขาชอบอยู่ในที่ที่สะอาดนะคะ ใบหม่อนเนี่ยเราเก็บให้ตอนเช้าวันเนี้ย เช้าพรุ่งนี้ต้องเก็บออกแล้วก็เก็บใบสดลงอีกนะ ต้องคอยเก็บคอยรื้อแบบนี้ อยู่กันแบบนี้ค่ะ เดินป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แบบเนี้ย โดยธรรมชาติเขาชอบกินพืชผักอยู่แล้วเนาะแมลงอ่ะ พอเราเอามาเลี้ยงเราก็ให้แต่หัวอาหารนะคะ แมลงอาจจะเกิดความเครียด ตรงนี้เดานะ อาจจะเกิดความเครียดด้วย เราก็เลยปรับเปลี่ยนเสริมในเรื่องของใบหม่อนพืชผักใบกล้วยอะไรเนี่ย ตั้งแต่เล็กไปเลย ดูกันค่ะว่าจะแก้ปัญหากันที่ขาหลุดตายได้ไหมเนาะ